สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ เป็นหินลับมีดนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากบริษัทนะครับยิบเอ็นซอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหินลับมีด ตราคนป่านะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ แอล ไอ ที อี นะครับ นี่ครับ รับประกันของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หินลับมีดตัวนี้นะครับ ทางบริษัทว่ามีอยู่สองเกรดนะครับ เกรด เกรดอีกเกรดหนึ่งก็เป็นเกรดอย่างดีนะครับ ก็คือว่าราคาจะสูงกว่าตัวนี้นะครับ เกรดตัวนั้นนี่ราคานี่จะตกอยู่ก้อนหนึ่ง ราคาที่เขาขายขายปลีกกันจะตกอยู่ประมาณก้อนละสองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้ ราคาขายปลีกก็ประมาณ ร้อยหนึ่งหรือว่าร้อยนิดๆนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่า คุณภาพก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ มันเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับมีมีตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปตัวรองนะครับ แต่ว่าหินตัวนี้ก็สามารถสู้กับหินในระดับ เดียวกันก็คือระดับร้อยกว่าบาทครับแถวๆท้องตลาดทั่วไปนะครับ ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ที่ว่าราคาพอๆกันนะครับ เพราะว่าทางบริษัทนะครับ เขาจะทำเฉพาะหินที่ว่ามีราคาสูงบางที อ่าบางคนเขาก็เงินไม่พอนะครับ เขาก็ ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ทีนี้เขาก็ทำหินตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ผมลองซื้อมานะครับ นี่เลยนะครับ มาดูกล่องกันนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ เป็นของแท้นะครับ จากบริษัทเลยนะครับ แต่พูดถึงว่าถ้าอินเดียนแดงสมัยโบราณ อันนั้นเราไม่คุยถึงนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่รู้ว่ามันผลิตที่ไหนยังไง อันนั้นต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตอีกทีนะครับ อันนั้นเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ของอินเดียนแดงที่ว่าอินเดียนแดงบราซิลนะครับ ตาห่านอังกฤษ อะไรก็ว่าไปนะครับ มันผลิตจากที่ไหนยังไงใครผลิตให้ อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องคุยกันอีกอีกรอบนึงนะครับ อันนี้มาคุยกันเรื่องหินที่เราซื้อมาดีกว่านะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าหินตัวนี้ก็คือ เกรดรองจากอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหินอินเดียนแดงที่ว่า ลักษณะกล่องนะมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็นกล่องแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่เพื่อให้มัน แตกต่างจากกันนะครับ ราคาก็หนีกันนะครับ อาจจะด้วยวัสดุต่างๆที่ใช้ทำนะครับ หรือว่า หรือว่า ราคาที่ต้อง ทำมาสู้กับไอ้พวกหินที่ว่าราคาหลักร้อยนะครับ นี่ครับ แต่ถามว่าเนื้อดีไหมนะครับ ตัวนี้เนื้อดีนะครับ ตัวนี้ ดูกล่องก่อนนะครับ กล่องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ แท้แน่นอน เดี๋ยวจะมาให้ดูหินนะครับ นี่ครับหินจะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อดีนะครับ หินมีสองหน้าครับ นี่ครับ หินมีสองหน้า แพ็กเกจสวยงามนะครับ การหล่อหล่อมานี่ระยิบระยับนะครับ สังเกตฟังฟังเสียงนะครับ เสียงกล้องนะครับกังวานนะครับ ถ้าของปลอมหรือว่าของที่มันไม่มีคุณภาพมันจะดังเสียงกิ๊ก กิ๊กนะครับ อันนี้มันกล้องนะครับ ครับตัวนี้ เสียงเหมือนเหล็กเลยนะครับปิ้งนี่นี่ครับอันนี้ของแท้นะครับ นี่เซลเซลบอกนะครับเซลบอกให้ทดสอบแบบนี้นะหรือว่าเอา อะไรนะ ประเภทเหรียญนะครับเคาะ เคาะตรงเนื้อนะครับ นะครับ อ่านี่ครับ แข็งแรงนะครับ ถ้าของปลอมนี่แตกหักง่ายนะครับ อันนี้แน่นมากนะครับตัวนี้แน่นมาก เนื้อของสารขัดนี่ไม่ธรรมดานะครับ ถึงว่าจะเป็นตัวรอง เป็นตัวที่ตัวรองท็อปจากบริษัทครับ ก็ช่างนะครับ แต่มันก็ ไม่หนีกันเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาตัวที่มีราคาสูงๆมาตีตลาดนะครับ บางคนเขาจะรู้จัก บางคนก็ไม่รู้จักนะครับ มันก็จะสู้ไอ้พวกหินที่ราคาเบาๆไม่ได้นะครับ ถึงว่าราคาดี หรือว่าราคามันถูกกว่านะครับ มันก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้เวลาซื้ออะไรนี่ คนส่วนมากจะดูที่ราคานะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยดูที่คุณภาพนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะสมมติว่า เราตีตลาดหรือว่าแถวแถวท้องตลาดขายกันร้อยร้อยกว่าบาทเงี้ย พอทีนี้ บางร้านเอา อินเดียนแดงตัวท็อปมาสองร้อยกว่าบาท บางบางทีมันก็ขายไม่ออกนะครับ ทั้งๆที่เรารู้ว่ามันดีกว่า แต่ว่า แถวแถวท้องตลาดมันก็คนคนใช้มันก็สู้ไม่ไหวนะครับ สองร้อยกว่าบาทนี่ก็ สำหรับผมนี่ก็โอเคนะครับ ชอบนะครับ ของดีนะครับ ไม่แพงเกินไปนะครับ แต่ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้ได้ แต่ต้องมาผ่านการรีวิวอีกทีนึงนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาลองรับนะครับ ลองรับดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกก็สวยหรูนะครับ สวยหรูนะครับ ระยิบระยับเลยนะครับ เนื้อนะครับ ตัวนี้มันจะปั๊มนะครับ ปั๊มตัวหนังสือบุ๋มลงไปนะครับ ถ้าดูจากกล้องเนี่ยมันอาจจะอมเขียวนะครับ แต่ถ้าดูดีๆนะครับ ตัวนี้หินเป็นสีเทานะครับ เทาเลยนะครับ แต่กล้องมันสีอาจจะลวงตานิดนึงนะครับ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มาให้ดูหินอินเดียนแดงรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าอินเดียนแดง lite นะครับ จากบริษัท ยิปเอนซอยนะครับ ของแท้นะครับ รุ่นรองท็อปนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ